สวัสดีค่ะ ค่ะบ้านได้ลงสีค่ะ อยู่กับช่องหนูนาค่ะหนูนาพาไปดูเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งพี่น้องสายบุญค่ะเพิ่น เป็นหมอแคน เป็นหมอแคนไอพรศักดิ์เด้อค่ะนี่พุ่นน่ะ ปาด ปาดมาย่อนใส่ ปูเพิ่นมักเสียงแคนเด้อค่ะ โอ้ขนลุกเลยข่อย ปาดขอบคุณหลาย ๆ ค่ะนะคะ มาครับเสียงแคนนั่นก้อมพอปูเพิ่นเพิ่นมักค่ะ
ครับผมฝากช่องสร้างแค่ภาษาการดนตรีน้ำเลยนะครับเด้อ
เพิ่นมา เออมีซองน้ำแม่นบ่
ครับผม
ได้เลยค่ะ สร้างแค้นพรศักดิ์การดนตรีเอาบัดนี้เลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวสิกดให้จักหน้อยนี่ล่ะค่ะ
ครับ
เออขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องเด้อที่มาเยี่ยมมายามค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็สิพี่ก็ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไหมนายนายเดี๋ยวพี่ไปตั้งกล้องก็เฝ้าจะเฝ้าพี่ตั้งกล้องจักบึดกัน โอเคโอเคจักหน้อยเด้อต่อกันเด้อค่ะเด้อ
ครับผม